สวัสดีพี่น้องยายแม่ไปเก็บเห็ดมาแหละก็สิมาล้างมื้อนี้ เห็ดเก็บมาทั้งเห็ดผึ่งเห็ด นาแลทั้งเห็ดผึ่งหวานหลายเห็ดพี่น้องจ้ะ สิล้างซะก่อนบัดนี้นี่สระผมยังบ่ได้แห้งอยู่ฟ้าวมาล้างเห็ดสิเฮ็ดแนวกินว่าซั่นหิวข้าวเอาผ้าพันไว้ <laughs> ยายแม่ก็สิล้างเห็ดบัดทีนี้พี่น้องจ้ะอ่ะเบิ่งยายแม่ล้างเห็ดพี่น้อง เห็ดนาแล้วโอ้ยออกคักออกแน่พี่น้องออกโพดออกโพ ออกอีหลีอีหลอออกคักออกแน่ฝนตกข้างในยังออกดีพุ่นนะ เห็ดนาแลดอกตุ่มๆ เลี้ยงกะซีอัน แบบว่ากะสิลวกแช่ตู้แข็งไว้นะพี่น้อง ผึ่งหวานทั้งเห็ดผึ่งอันนั้นแหละทั้งเห็ดผึ่งอัน แม่มดทั้งเห็ดผึ่งตับนั่นพุ่นนะ มันซ้อน ล้างก้นล้างจักสามน้ำพี่น้องล้าง จักสามน้ำแต่บอนนี่ ล้างแล้วก็สิเอาไป ลวกแช่ นี่เด็ดนาแหละพี่น้องออกอยู่น้ำดอกน้ำเดินน้ำขังอันสนาม ออกน้ำขอกน้ำปลาใหญ่ก็ออกคือกันแต่หันมันหันมีแต่แนวเจาะมีแต่อันนั้นเจาะเนาะ เก็บก็เก็บฟ้าวๆทั้งยานฝนตกทั้งฝนตกลิ้นบ่ยานดอกฝนตกลิ้น เก็บประสันบนแหงว่ายายแม่เก็บเห็ดเร็วอยู่ เร็วอีหลีล่ะพี่น้องบ่เครียดดอกเว้าโลดตีส้มมาโลดยายแม่เฮ็ดเว้าอีหยังเฮ็ดหยังผิดพลาดก็ตีส้มมาโลด บ่ได้ว่าพี่น้องเก็บเร็วอีหลียอมรับอยู่ทั้งเวลาของมันบ่หลายนะพี่น้องจ้ะ เลิกจากงานก็เลยไปเลยจังซี่นะบางเที่ยนะ ที่แรกก็ว่าสิบ่ไปดอกโอ้ไปซ่อมกันหน้าฝนตกฝนตกอันเศร้าว่าซั่นมันฝนเล็งๆนะพี่น้องโอ้ยออกโพดออกโพอีหลีเด้ น้ำปอกน้ำปลาน้ำขังสนามเนี่ยน้ำ โอ้ย บ่อยากเว้าว่าพี่น้องเว้าอันนี่เนาะ <laughs> ภาพบรรยายเอาโลดตอนยายเมไปเก็บนะ ออกคักอีหลีเด้เดี๋ยวนี้ ข่อยเก็บฟ้าวนึงเนาะพี่น้องเราฟังบักเห็บกัดข่อยขณะข่อยไปหาหมอฉีดยากันบักเห็บกันยังก็ยังกินข่อยอยู่พี่น้องจ้ะ ฟ้าวเก็บฟ้าวและออกจากป่าสินะฟ้าวออกจากป่าหญ้าออกมายังฉีดสเปรย์อีก หลายคักพี่น้องอยู่หม้องข่อยอยู่นี่เห็ดนี่เห็ดนาแลมีสู้เห็ดปานอยู่ประเทศไทยมีสู้เห็ดพี่น้อง เห็ดไข่หมอกไข่มุกหมู่นี่ มีแต่ดอกตุ่มๆหลายคักแล้วเขาก็เรียกเอาแต่ดอกตุ่มๆเนาะพี่น้องเนาะ ดอกบานดอกบ่เป็นตาเอาเขาก็บ่เอาสินะ ก็สิล้างก็สิลวกใส่แข็งไว้ก็สินึ่งจิ้มแจ่วนำซั่นพี่น้องจ้า ล้างได้สองน้ำแล้วนี่พี่น้อง นี่น้ำที่สามปะทีนี้ ล้างน้ำที่สาม เศร้ากันเลย ดอกเล็บมุนกับบ่เอามันละบ่เป็นหยัง คือจังเส้นผมยายเม่บ่ลงมานี่ ออกโพดออกโพดพี่น้องเอ้ย ยายก็สิลวกไว้แล้วบัดนี้ พี่น้องมาเอา <laughs> ไปอยู่ไปกิน ออกคักออกแน่ พุ่น นึ่งจิ้มแจ่วพี่น้องจ้ะ จิ้มแจ่วส้มเนาะ หลายโพดหลายโพด ฝนตกก็ได้แห้งออกดี เห็ดนาแลนี่ เก็บเห็ดระวังเด้อพี่น้อง เป็นห่วงสุขูคนมือเก่ามือใหม่ เห็ดมันคือกันหลายเด้อจ้ะ เห็ดกินได้กับกินบ่ได้ เราบอกระวังเห็ดนาดอกนาแล เห็ดพวกเห็ดดอกเห็ดดินนี่คือกันหลาย อันนี้ยายเม่นก็เว้าบ่ย่องเจ้าของดอก คิด บ่ว่าคิด เว้าเอง <laughs> เออเอง เพราะว่าชำนาญแล้วนะ ว่าง่ายๆ วันนี้ก็สิล้างเห็ดตัวนี้วันนี้ ที่แรกออกมาน่ะพี่น้องจ๋า ข่อยมาตัดขาอันให้เบิ่งว่าซั่น อันข่อยลืมเปิดกล้องแหม แต่อ่อนซ้อน <laughs> เห็ดเผิ้งหวานแน่ เห็ดเผิ้งแม่มด แล้วก็เห็ดเผิ้งตับพี่น้องนี่ก็สิล้าง เอามาเก็บมาเก็บมาเนาะ ไปเฮ็ดมีดเหี่ย ไปนำหามีดเห็นมาที่นี่ ฟ้าวมา ย่านฝนตกห้ำผ้า ตากผ้าไว้หลังบ้าน มานั่งตัดขาค่ะ บ่ได้เปิดกล้องพี่น้อง ยายเมย์ลืมเปิดกล้อง บัดนี้ก็เลยมาล้างให้เบิ่งจ้ะ มาล้างสู่เบิ่งจ้ะพี่น้อง มาล้าง ล้างแล้วก็สิลวกแล้วพี่น้อง แล้วล่ะ ล้างอย่างละสามน้ำ บ่ได้ลวกใส่กันเด้ ลวกแยกกัน เห็ดอันนาแลกับเห็ดเผิ้งหวาน เห็ดอันแม่มด พ่อแม่พี่น้องมันถามมาอยู่ว่า ยายเมย์ฝรั่งเพิ่นกินนำบ่ซั่น ผัวข้อยเพิ่นบ่กินเห็ดเด้อจ้ะ เพิ่นบ่กินเห็ด แต่ขนาดเห็ดพิษฝรั่งไปซื้อมา เพิ่นก็ยังกินเป็นบางเทื่อ กินแบบปัดๆ ปลายๆ พี่น้อง เพิ่นบ่กินเห็ดจ้ะ ข้อยก็เก็บมา เก็บมา ข้อยก็มาเฮ็ดกินผู้เดียวข้อยนี่แหละ เอามาใส่ตู้แข็งไว้ ถ้าผู้ใดเพิ่นมาออกมาหาหมู่พวกจั่งซี้ก็ได้หมู่เขาเจ้าไปกินนำซี้นะพี่น้อง นี่ เบิ่งเลย ได้หลายแล้วพี่น้องจ้า เบิ่ง อันนึ่งนี่ โอ้ย แซ่บคักอีหลีพี่น้องนี่ นึ่งแล้วเอามาก้อยแฮงแซ่บนี่ หรือเฮาสิแกงเคี่ยวกรุบๆ เพิ่นว่าอันเพิ่นอันถามมาเนาะ คอมเมนต์มาว่าดอกดำๆ ซี้ อันเวลาแก่มันเหนียวบ่ บ่เหนียวเด้อพี่น้อง เคี่ยวกรุบๆ เลยนี่ เฮ็ดจั่งซี้นี่ นี่ เคี่ยวกรุบๆ พี่น้องนี่ อันนี้เห็ดเผิ้งหวานลวกถิ่มซะก่อน ถ้าเฮาสิเฮ็ดกิน เฮาต้องลวกต้มน้ำถิ่มมัน 15 นาทีพี่น้อง ต้มน้ำถิ่มซะก่อน ของสิลวกกันแหละ ลวกก็ต้มน้ำแล้วมาล้างสีด คือจั่งเขาเคยเฮ็ดนะพี่น้องนี่นะ พุ้นนะ หลายคักหลายแน่พี่น้อง มันเห็ดหน้าแหล่พุ้นนะ อันเห็ดหน้าแหล่ คันเฮาล้างนี่ เฮาเปิดน้ำร้อนใส่พี่น้อง เพิ่นจั่งบ่เปื่อย เพิ่นจั่งบ่มุ่นเนาะพี่น้องจ๋า นี่ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งช่อง Melly Happy พี่น้อง ข้อยก็สิลวกซะก่อนจ้ะ อ่อนซ้อนออกหลายอีหลีพี่น้อง ออกหลายหลาย ข้อยก็บ้าเห็ดคักอีหลีล่ะ จนนั้นพ่อใหญ่ลาวว่าให้อยู่ เจ้าก็บ้าโพดบ้าโพดเนาะ แม่เอ้ย ซั่นเก็บแต่เห็ดว่าซั่น อันแนวเฮามักเนาะพี่น้อง สิว่าจั่งใดเนาะ เฮามักกินมักไป แม่นบ่เฮ็ดยูทูบก็เก็บเห็ดอยู่แล้วเนาะพี่น้อง พุ้น หาเก็บคือจั่งเขาเว้าหั่นล่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ เห็ดหน้าแหล่ตุ้มๆ อยู่ แซ่บ มาเอาเด้อพี่น้อง <laughs> อ่อนซ้อน งามคักงามแน่ อันเห็ดหน้าแหล่นี่ เขาก็สิลวก ลวกจัก 15 นาที ลวกแล้วก็มาล้างน้ำ ล้างน้ำแล้วเขาก็สิแพ็คเข้าตู้แข็งไว้พี่น้องจ้า แพ็คเข้าตู้แข็งไว้จะกินยามอันหิมะลงเนาะ ยามบ่มี หรือว่าหมู่พวกมาหาซี้เนี่ย เฮาก็เอาต้อนเพิ่น ให้เพิ่นเอาเมือไปจงไปกินซี้นะพี่น้อง ผู้เพิ่นเคยกินนำซี้นะ มาจากต่างจังหวัดซี้นะ หรือข้อยไปหาเยี่ยมบอกเยี่ยมหมู่ซี้นะพี่น้อง ไปเยี่ยมหมู่เยี่ยมพวกนี่ซี้ ข้อยก็เอาไปให้เพิ่นกินจั่งซี้นะพี่น้อง เพราะว่าเห็ดฟรีเนาะ เห็ดเฮาบ่ได้นี่ดอก อันเรื่องเก็บเห็ดอันเพิ่นก็คอมเมนต์มาถามอยู่เด้อพี่น้อง คอมเมนต์มาว่าอันเก็บเห็ดอัน เห็ดเผิ้งนั่น เห็ดเผิ้งอันหวานนั่น เพิ่นห้ามเก็บบ่ว่าซั่น เพิ่นบ่ได้ห้ามเด้อพี่น้อง เห็ดเผิ้งทุกชนิดเก็บได้ แต่เฮาก็เอาบ่เกินกฎหมายกำหนด มันบ่ได้ดอกว่าบัก 2 โล 3 โลน่ะ เพิ่นก็ให้เก็บอยู่ มันน่ะบ่ได้ปานนั้นดอก ได้ไป 10 กว่าดอกหนึ่ง หม่องโซนข้อยอยู่นะมันบ่ค่อยมี แต่ว่าหม่องอื่นข้อยบ่รู้เนาะ อยู่เยอรมันน่ะพี่น้องจ๋า เห็ดเผิ้งหวาน แต่โซนข้อยอยู่มันก็ได้อยู่ บางเทื่อมันออกหลายก็ได้นี่สินะ คือแต่มื้อนี้ข้อยก็ได้มาประมาณ 10 กว่าดอกอยู่สินะพี่น้อง นี่เป็นเห็ดเผิ้งหวานจ้ะนี่ นี่ข้อยก็สิลวกก่อนพี่น้องนี่ เห็ดเผิ้งหวาน ให้เบิ่งอีกก่อน อ่อนซ้อนนำ อ่อนซ้อนคักอ่อนซ้อนเนี่ยคุณ <laughs> ยายเมย์สิเป็นบ้า บ้าเห็ดพี่น้อง <laughs> ขอบคุณหลายๆ เด้อที่เข้ามาเบิ่งชม Melly Happy พี่น้องจ๋า สระผมหัวยังบ่แห้งเทื่อนี่ สิลวกอันเห็ดไว้ก่อนจ้ะ